ข้าถามว่าวันนี้เป็นอะไรมาวันนี้อาการ
อาการที่บอกอยู่เนี่ย
อ๋อ มันเร่งไม่ขึ้นเนาะ
เออ
มันติดง่ายอะไรปกติ
มันบอด เออ มันติดได้
พอเร่งไปมันวืบนี่ไง
มันรอดบอดเลย
บอดเลย
เออ
โอ้เดี๋ยวช่างจะมาดูให้ค่าสันนิษฐานนมหนูตัน นมหนูมีตัวเดียวเนี่ยนะมอเตอร์ไซค์มีสองตัว
เออ
อันนี้มีตัวเดียวเดี๋ยวถอดมาเดี๋ยวจะเห็นกัน ก็ติดตามดู เนี่ยชาติเราแกะมาเป็นคาบูแล้วนะเนี่ยเป็นคาบูนะเดี๋ยวเรามาถอดน็อตสองตัวแล้วมาดูกัน ว่ามันเป็นอย่างที่ชาติบอกไหมติดตามตอนนี้ช่างชาติจะถอดแล้วนะถอดแล้วเดี๋ยวคอยดูนะ ถอดเลย
สาเหตุอะไรเนาะ
เดี๋ยวแกจะได้รู้เนอะเห็นไปพร้อมๆกันนะแต่ข้าเดานมหนูตันนั้นมีแล้ว
แต่ ความจำไม่ดี
ฮะ
อายุป่านนี้แล้วอะ
อ๋อ เนี่ยเดี๋ยวมาถอด
ที่หลงที่ลืม
น็อตสองตัวนี่ก็เห็นแล้ว อาการที่แกบอกมานี่ก็เคยเจอประจำแกมาก็มีตัวนี้ตันอ่ะ
อืม
มันอดลงไปไม่ดักบางทีมันก็ต้องลงจนได้อ่ะ เนี่ยนมหนูตัวเนี้ยเขาว่าตัน
เอา
เนี่ยตัวนี้นะเดี๋ยวข้าแกมาเป่านะ
อืม
ไอ้ตัวนั้นมันเป็นไอ้ตัวนี้เรียกลูกลอย
อ๋อ
อันนี้ยุบท่วมเลยตัวเนี้ยถ้าน้ำมันไม่ลงนะมันจะไม่ขึ้นไปหาตัวนี้เราไม่เข้าไปนี่
อืม
เดี๋ยวแกมาดูเลยว่าตันจริงมั้ง
มันก็เร่งไม่ขึ้น
มันรู้นิดเดียวถ้าปลายเข็มนู้น
อ๋อ
พอถึงบอกถ้าตันนั้นเจ้าของก็ไม่ลวกแล้วถ้าข้าเดาเอาว่ามันต้องตัน ก่อนอื่นข้าจะส่งดูแสงแดดก่อน แกเห็นรู้มั้ย
เออ
ไม่เห็นแต่ก็เห็นนิดๆแต่มันไม่ลงพอลองเป่า
อืม
ตันจริงด้วย เนี่ยมันมีอะไรไปอุดข้างใน
อ๋อ
แกไม่เห็นเหรอ
อืม
เนี่ยส่งไป
ตาไม่ดีแต่แล้วอะ
เนี่ยมันมีอะไรอุดเดี๋ยวข้าจะเขียนมาเห็นมั้ย เนี่ยใน FC ดูนะ
อืม
เนี่ยให้ FC ดูเดี๋ยวจริงมันมีอะไรตันฉันจะข้าคิดเป๊ะ นะดู
มันเร่งไม่ขึ้นแล้วเร่งบอดบอด
เนี่ย
รับ
ตัน
อืม
ข้างในอ่ะมองแทบไม่เห็นรูเลยเดี๋ยวข้าจะเอาเข็มเขี่ยให้แกดูตัวนี้แหละ เดี๋ยวข้าล้างปุ๊บหายเลย
เออ
ตัววิ่งไม่เหมือนกัน
มันหนึ่งนะมันไม่ใช่ศูนย์เนาะ
<laughs> มันอยู่เลขศูนย์ไง
ถ้าเลขศูนย์ไม่ติด
อย่างนั้นเดี๋ยวก็ดูเดี๋ยวเจ้าของดูสวิก
เออ เออ เลขหนึ่งนี่แหละ
อย่างงี้กายอ่ะมาเดี๋ยวข้าจะติดแล้วเปิดโชคอันดับแรก
อืม อืม
เดี๋ยวข้าจะติดเลยติดพร้อมนี่แหละอ่ะดูดิเป็นไง ทำท่าติดแล้วกดลง ว่า อะไรเห็นไหม